จ้าตอนนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะสุกเรียบร้อยพร้อมทานค่ะ
หนูจอมซนหนูขี้เล่น หนูจอมซนหนูขี้เล่นเอ้านอนลางงางกับบัดนี้ อารมณ์ดีบ่ อารมณ์ดีบ่นี้มื้อนี้อากาศดีเนาะโอ้ยจะไปเฮ็ดหยังล่ะเฮา จะพาไปเก็บผักเนาะจ้ะเนาะ เก็บผักกันเลยนะคะ ทักทายจากน้องเบลล่าจ้า ฉันแขวค่ะ
มาเบิ่งน้องแมวเพิ่นเฮ็ดหยังนี่พี่น้อง Ammy เพิ่งเลิกงานมาเนาะค่ะเนาะก็เลยแวะซื้อผักจ้ะ ตอนนี้น้องปีป้าก็กำลังสำรวจผักอยู่ ฮะสิกินผัก Ammy บ่ ฝนตกจ้ะ ฝนกำลังตกพอดีว่าสิปลูกผักเนาะค่ะแต่ว่าบ่ทันค่ะเดี๋ยวเอาไว้อ่ะมื้ออื่นก็ได้เนาะ คันว่างๆเดี๋ยวจะไปปลูกผักนำกัน สวัสดีจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนค่ะ มาทักทายตอนเช้าๆกับบรรยากาศหลังฝนตกจ้ะ ต้นหมอกต้นไม้อากาศดีค่ะลมพัดปลิวอยู่แว่งแว่งเนาะค่ะ เปป้าน้องเปป้าอยากขึ้นบ้านแล้วพี่น้อง ทำอะไร โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูกโอ้ยอยากขึ้นบ้านวะ มาเบิ่งต้นไม้จักหน่อยจ้ะ ฝนตกมือเดียวหนึ่ง สีสันสวยงามไปเลยค่ะ ใบเขียวขจี ตรงนี้แห้งเปลี่ยนสีคักจ้ะ ขนเต็มอยู่จ้ะ ขนร่วง ไปไหน เบลล่า มานี่เร็ว เบลล่า หนูจอมซนหนูขี้เล่น หนูจอมซนหนูขี้เล่นเอ้านอนลางงางกับบัดนี้ อารมณ์ดีบ่ อารมณ์ดีบ่นี้มื้อนี้อากาศดีเนาะโอ้ยจะไปเฮ็ดหยังล่ะเฮา จะพาไปเก็บผักเนาะจ้ะเนาะ เก็บผักกันเลยนะคะ ทักทายจากน้องเบลล่าจ้า ฉันแขวค่ะ
บรรยากาศหลังฝนตกแล้วสดชื่นค่ะเห็นผักยอดงามๆเลยค่ะ ขนาดต้นแก่นตะวันของ Ammy ก็ยังงามขึ้นมาเลยเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะ ใบนี้สดชื่นเลยค่ะ โอ้ ผู้ใดบ่เคยเห็นหัวล่อเบิ่งแล้วจ้ะเด้อ ล่อเบิ่งหน้าหนาวนี่แหละค่ะ Ammy จะพามาเก็บ ปีนี้ได้สองสามต้นเอาไว้พ่อเฮ็ดพันธุ์ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะออกดอกนะจ๊ะเนาะ ดอกเพิ่นจะคล้ายๆอ่า ดอกทานตะวันนะแม่ค่ะ แต่ว่าสิเป็นดอกน้อยกว่าแล้วก็ออกเป็นช่อเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ใบคล้ายๆกันต้นคล้ายๆกัน ทางนี้ก็คุ้มไว้ เดี๋ยวมาเบิ่งค่ะ โอ้ย ทางนี้ก็สวยคือกันจ้ะ เปิดรับแสงจักหน่อยค่ะ มาจ้ะเดี๋ยวจะพามาเก็บจักหน่อย มื้อใดก็มาพาแต่เก็บผักเก็บหญ้าหมองเก่าก็อย่าฝากเบื่อกันเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยนี่คันฮ้อนคักนี่เพิ่นก็จะออกดอกแล้วก็กินบ่ได้ Ammy ก็สิบ่มีผักกินแล้วจ้ะ ใบน้อยๆนี่ ช่วงแรกๆเพิ่นจะใบสวยค่ะ ตอนนี้ก็คือว่าแหละเดี๋ยวก็จะออกดอกก็จะเริ่มเฒ่าเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ สวยๆเลยค่ะ โดนน้ำฝนคืนเดียวเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิต Ammy ก็สิวนเวียนอยู่แต่ในบ้านเนาะค่ะเนาะ เก็บผักเก็บหญ้าเฮ็ดอาหารไปค่ะ มื้อนี้บ่รู้สิเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะ เก็บผักไว้ก่อนค่ะ สวยๆเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ เก็บไปเก็บมาก็เต็มหม้อจ้ะ อ้าว มานอนอะไรอยู่ตรงนี้ หือนอนอีหยังอยู่นี่ อันนี้น้องเบลล่าค่ะพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้อารมณ์ดีเนาะ อากาศดีมานอนเกือกนอนเก่งโดนๆแล้วบ่ได้มาเล่นน้ำ Ammy พี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องจ้ะ เก็บผักมาได้เต็มหม้อจ้ะกับข้าว Ammy บ่รู้สิเฮ็ดหยังคือว่านั่นล่ะจ้ะเนาะ ชีวิตต่างแดนกันนี่แหละค่ะ อยู่บ้านเลาะบ้านไปแต่ละมื้อแต่ละเว้นบ่มีหยังเฮ็ดค่ะ มีน้องหมาน้องแมวเป็นเพื่อน ไหนมาดูสิลูก โอ้ยเอ๊ะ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  <laughs> อ้วนจำม่ำเลย น้องอ่าเบลล่าค่ะพี่น้องอายาเบลล่าเนาะ มีแต่ซื้อดาราค่ะบ้านนี้เนาะ อาจจะกับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาติดตามรับชมคลิปของ Ammy เนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนเนาะ อยากอุ้มแต่ว่าย่านเพิ่นกัดพี่น้อง บางที่เพิ่นก็มักอันควรเด้ <laughs> เล่นแห้งค่ะตั้งแต่น้อยๆแล้วตัวนี้ ไหนมาดูสิ ต้องค่อยๆลูบอันนี้แล้วค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนเนาะ มาพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กับน้องเบลล่าจ้า